สวัสดีกับผมซีลอสเกมเมอร์นะครับ ไม่ใช่เกมเมอร์แบบนั้นนะครับเอาเสียงดับ ก็จะมาสอนแป๊บนึงลบก่อนนะครับ ก็จะมาสอนทำเครื่องบินนะครับ เอามาจาก channel บาง channel ก็ ผมก็ไปดูมานะครับ วิธีทำก็ทำแบบนี้นะครับ ก่อนแรก ผมขอทำตัวให้โล่งก่อนเพราะผมเป็นคนที่ชอบตัวโล่งๆไม่ชอบของเยอะๆเต็มตัวนะครับ นี่ก็ขั้นแรกก็ต้องมีนี่ครับ sticky piston อย่างที่สองก็ต้องมีนี่ครับเดี๋ยวก่อนมันคืออะไร The O อะไรสักอย่างเลยครับไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออก ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแล้วอีกอย่างก็คืออ้าว what the fuck อ้าวอันนี้ก็คือ slime block นะครับ sticky piston แล้วก็อะไรก็ได้ อะไรสักอย่างไม่ใช่อะไรก็ได้ วางวางวาง วาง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  วาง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  แล้วทีนี้คุณอยากให้มันไปทางไหนคุณก็หันมาทางนี้ผมอยากไปทางนี้นะครับ ก็บินก็ไปอีกมา ขั้นแรกก็ slime block 2อันวางไว้ตรงนี้นะครับแบบนี้เลย แล้วก็ วางมาแบบนี้แล้วก็ตึ๊ก รูปร่างลักษณะก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ขั้นที่สองแป๊บเดียวนิดเดียว ก็ทำแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนที่ ไอเนี่ยจะออกท่านผู้ชมอยากตกแต่งอะไรก็จะตกแต่งไปเลยครับ ผมจะทำแบบนี้ครับ เป็นรถ แล้วก็ทำแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตุ๊บ วางแบบนี้พอมันขยับแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมวางแบบ นี้ไปเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าว what the fuck ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ เอาจุ้ยแม่งมาจากไหนวะ กดเลยครับตึ๊ก มันก็จะขยับไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็อย่าสนใจอาจจะ นี่ ผมลืมไปด้านนี้มันเป็นด้านหน้า ถ้าเราจะทุบออกไปอันนึงปุ๊บมันก็ยังขยับอยู่นะครับแต่ถ้าเราทำแบบนี้ ตึ๊ดสองอย่างแล้วนะครับนี่นะครับกดไปแบบนี้เลย มันต้องอยู่ข้าง slime block ครับถึงจะติดตึ๊ด เสร็จแล้วก็ ตึ๊ดตึ๊ด ไม่เห็นไหมมันขับไม่ติด ถ้าจะวางก็ต้องวางตรงสลับมาเจอ What the fuck เออติดแล้วครับ บางทีเราก็ต้องไปยืนบนนี้ได้นะครับ นี่เลยครับ โอ๊ยเอือ ที แล้วก็นี่เลย ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอออืออืออือเออ นี่ก่อนที่ปิดคลิป นี่เลย นี่เป็นไง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิ่ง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 สำหรับผมก็ทำให้สวย ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย